ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีนะครับ แนะนำตัวก่อน
แนะนำนิดนึงพี่
พี่ชายแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมรัฐนะครับรัฐไทยรัฐผู้มาลาครับจากบริษัท GT ครับผม
ผมเหน่งอยู่วิจิตรคลาสสิกบางนานะฮะ
ครับ
ตัวแทนคนรักรถ retro แล้วกัน
ใช่
กิจกรรมครั้งนี้นะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันพี่วันนี้
วันนี้มีมารวมพลรวมตัวกัน
ใช่
ทำกิจกรรมเพื่อจะไป วิ่งพาเหรด
วิ่งพาเหรดรายการบางแสนกรังปรีซ์นะครับประจำปี 2565
หรือบางแสนกรังปรี
ครับ ใช่
2022ซึ่งเที่ยวนี้ก็คือ
ครับ
ว่างเว้นมา2 ปี
โควิด
ติดโควิดปี
ใช่พี่
2020 2021 และปีนี้เป็นปีที่หลังจากโควิดคลี่คลาย
ครับ ใช่ครับ
ก็มาทำกิจกรรม
สถานการณ์ดีขึ้นครับคนรักรถนะครับทั่วประเทศไทยตอนนี้มารวมตัวกันในงานของบางแสนกรังปรีซ์
มารวมตัวกันในงานของบางแสนกรังปรี
ใช่พี่
ตารางกิจกรรมทั้งรถแข่งเลยทั้งอะไรหลายๆอย่าง
ครับ โอ้โหวันนี้
จะอยู่ในนี้
ขอบอกเลยว่าคนที่ชอบรถ retro รถซุปเปอร์คาร์หรือว่ารถคลาสสิกรถโบราณต้องมาดู
ต้องมาพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ครับผมเพราะว่า
ต้องมาเลย นะครับ
สนามบางแสนสปีดเวย์เลยนะที่จัดบางแสนกรังปรีครั้งนี้มันยกระดับขึ้นไป
ครับ ครับ
มันเป็นตอนนี้มันเป็นสนามในประเทศไทยเป็นระดับอาเซียนละ
ใช่ครับ
ทุกอย่าง สุดยอด
ต้องบอกว่าทีมงานที่มาจัดในรายการนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นทีมงานระดับประเทศที่มาทำรายการของบางแสนกรังปรีซ์ซึ่งปกติแล้วนะครับ บางแสนจะจัดทุกปีก็ว่างเว้นจากโควิดไป
วางไว้
ปีนี้เป็นปีที่เรามาเริ่มจัด
เริ่มจัด
แล้วก็บรรยากาศอย่างที่เห็นครับรอบๆข้างเราพี่น้อง retro ก็มาเต็ม
พี่น้อง retro
นะครับ
ปีนี้พี่น้อง retro
เป็นไงพี่
ได้รับโอกาสอีกเช่นเคย
ครับ ครับ
หลังจากที่เราจะวิ่งกันมาทุกปีก็คือจะมีในช่วงของในพิธีเปิดการแข่งขัน
ครับผม
เขาเรียกว่าขบวนพาเหรด
ขบวนพาเหรดสำคัญ
นะ ขบวนพาเหรดพี่น้อง retro ที่จะไปวิ่ง
ใช่ครับ
ในพิธีเปิดการแข่งขัน
list คร่าวๆมาทั้งหมดไม่ต่ำกว่า180คันครับที่เข้าที่มีรายชื่อมาแล้วก็มีระเบียบขั้นตอนการปฏิบัติ
ไม่ทราบว่า ครับ ครับ
ที่ต้องเคร่งครัดนิดหนึ่งสำหรับรถทุกคันนะครับ
ครับวิ่งสวยๆในแท็ก
ใช่
สนามแข่งขันจริง
ใช่
นะในจำนวน 20 โค้งทั้งหมด
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ในสนามบางแสนสปีดเวย์
ใช่ วันนี้เรามากับทีมคนรัก retro วิ่งขบวนพาเหรดนั่นเองนะครับผม
ครับ ก็เนี่ยจะเป็นบรรยากาศเนี่ยรถที่มาวิ่งพาเหรดกัน
บรรยากาศ
นะฮะพี่น้องที่
นะครับ
ยินดีที่จะตื่นเช้า
ใช่ หนาวมากเลยนะวันนี้พี่
เช้ามาก
นะครับ
ผมตั้งแต่ตี 5คือมันรวมพลทุกอย่างตอนนี้มันจะต้อง ก็ต้องฟิกเวลาทั้งหมดเพราะว่าเวลาทุกอย่างมันโอ้โหต้องนั่น
ใช่ ใช่เพราะมันต้องรันไปเรื่อยๆเราเลยต้องเตรียมตัวแต่เช้า
ต้องรันไปเรื่อยๆ ครับ
แล้ววันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีมาด้วยใช่ป่ะพี่เน่ง
ผู้ใหญ่ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ก็
บริษัท GT Thailand
ครับ GT Thai Thailand
GT Thailand
โดยนะครับผู้นำเข้านะครับยางรถยนต์ GT Thai โดยคุณณรงค์ศักดิ์โรจน์สัตรัตน์บริษัท MNT Thai Center นะครับสำนักงานใหญ่อยู่ที่ระยองนี่เอง
โอ้ครับไม่ไกลกัน
ก็ นะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยสนับสนุนคนรักรถ retro วิ่งขบวนพาเหรด
สนับสนุนปีนี้เป็นปีที่3ติดต่อกันละ
ครับ สนับสนุนมา3 ปีแล้วนะครับสำหรับ GT นะครับ
ครับ แล้วต้องขอขอบคุณ
ครับ
ท่านนี้นะฮะ
ครับผม
พี่รัฐ GT เนี่ยนะพี่รัฐเนี่ยเป็นคนประสานงาน
ครับขอบคุณครับ ครับ
ให้ทุกอย่าง
ครับ
ก็เพื่อมามอบสิ่งดีๆให้กับ
ครับ
พี่น้อง retro
ก็ในนามบริษัทก็ยินดีครับที่จะสนับสนุนของนะครับของพรีเมียมหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ช่วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง retro ในการวิ่งขบวนพาเหรดทุกอย่างนะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้บริหารนะครับคุณณรงค์ศักดิ์โรจน์สัตรัตน์
ครับ
นะครับผู้นำเข้ายางรถยนต์ GT นะครับ เจ้าเดียวนะครับแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานใหญ่อยู่ที่ระยอง
ครับ ครับ
ผ่านไปก็แวะไปใช้บริการหรือเห็นสัญลักษณ์ GT ก็สามารถไปสอบถามทางเพจกันได้นะครับ
GT นะ
www.giti.com นะครับสอบถามกันได้เลย นะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่รัฐด้วยขอบคุณพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะเนี่ยพี่คนนี้นี่ตัวแทนประสานงานทุกด้าน
โอ้ยขอบคุณครับ ยินดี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  ยินดี ยินดี
ทุกเรื่องให้กับพี่น้อง
ยินดี
retro เรา
นะครับบรรยากาศวันนี้ต้องขอบอกว่า
ครับ
จัดเต็มนะครับรถที่เข้าร่วมขบวนในนามของคนรักรถ retro เนี่ยก็ สีสันสวยงาม
สีสันสวยงาม
ด้วยรถที่หายากอยู่แล้วแล้วก็เป็นรถที่ ระดับตำนานทั้งนั้นนะครับรถที่หายากทั่วประเทศไทยมารวมที่บางแสนกลางปีนะครับโดยคนรักรถ
ครับ
retro ด้วย
อันนี้คือส่วนหนึ่งของพี่น้อง
ส่วนหนึ่งนะ
retro ประเทศไทย
ใช่ ใช่ใช่
ที่ เล่นรถ retro
ใช่ใช่
จากรถผุๆพังๆเก่าๆรถคุณพ่อรถคุณแม่
ใช่ ใช่ครับ
ตามฝันในวัยเด็กเอากลับมาปั้น
ใช่ครับ ใช่
ให้มันขับขี่รถแล่นในถนนประเทศไทยได้เหมือนเดิม
ใช่ ใช่ครับ
นะ
ต้องขอบอกว่าทั้งหมดที่เรานำมาวิ่งพาเหรดกันทั้งหมดก็เกือบ60 คัน
60เกือบ 60ครับผม
นะครับ วิ่งได้จริงแล้วก็สามารถวิ่งออกทริปวิ่งใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆแล้วก็ระดับตำนานทุกคันสำหรับคนที่รักรถแล้วก็ฝากไว้ถึงหน่อย
ครับ ครับ
อยากมาดูรายการบางแสนกลางปีก็ยินดีเลยครับ
มา ครับ
วันนี้มีขบวนพาเหรด
ครับ
ยิ่งใหญ่มากผู้จัดระดับโลกแน่นอน
ครับ
แล้วก็ทีมงานของเขาคือแท็กในการวิ่ง ระดับประเทศทีมงานระดับประเทศแน่นอนครับ
ครับ
ก่อนจากไปเดี๋ยวเราไป station ที่ 2 กันต่อ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวติดตามภาพกับผมและพี่เหน่ง อยู่กันด้วยกันเรื่อยๆทั้งวันวันนี้นะครับ
ภาพทางเพจ JK ด้วยเราขอบคุณพี่โจ
JK ด้วย
JK นี่ฮะ
JK กาลาดสามารถไปติดตามนะครับกิจกรรมต่างๆกิจกรรมดีๆจากเว็บเพจของ
ครับผม
JK กาลาดหรือท่านใดสนใจเห็นสัญลักษณ์ GT ก็ www.giti.com
ครับ
นะครับหรือชอบเล่นรถก็สามารถไปติดต่อคนรักรถ retro หรือเพจพี่เหน่งอยู่วิจิตรก็ได้อยู่เหมือนกัน
ก็ตามผมก็ในเฟซผมก็ได้ฮะเหน่งยุจิตคลาสสิกบางนา
ครับ ได้
พอมันจะมีกิจกรรมของกลุ่ม retro ทั้งหลายแหล่ผมก็จะพยายามจะโพสต์แชร์ประชาสัมพันธ์
ใช่ครับ ครับ
ให้ได้เห็นกัน
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้ ต้องขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนเพราะพี่น้องเราหลายคนกำลังรอเสื้อรออุปกรณ์ของเราอยู่นะครับเดี๋ยวไปเจอกันในสนามแน่นอนครับทุกคนครับ
เตรียมตัว นะครับ โอเคครับผม
ครับ